ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม น้องครับเอาเครื่องดื่มคอมมานโดหนึ่งขวดครับ
ได้เลยครับคุณหมอโรคจิต
อ่าคุณหมอโรคจิตชอบโชว์ดูไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ยผมไม่ใช่คุณหมอโรคจิตผมเป็นหมอจิตแพทย์
นั่นแหละผมหมายถึงอย่างนั้นแหละครับแล้วเป็นไงครับช่วงนี้คนไข้โรคจิตเยอะไหมครับ
โอ้โหช่วงนี้คนไข้โรคจิตเยอะมากครับด้วยเศรษฐกิจแบบนี้คนเครียดนะครับไก่ก็แพงหมูก็แพง
แต่เมียถูกนะครับ
ถูกยังไงอะ
ถูกเสมอ ผมนี่โคตรเครียดเลยขึ้นเลยเนี่ย
ใจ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 เย็นเอาคอมมานโดมาขวดหนึ่ง
ว่าแต่คุณหมอเนี่ยทำไมชอบดื่มเครื่องดื่มคอมมานโดล่ะครับ
ก็เพราะผมรู้เลยครับว่าเครื่องดื่มคอมมานโดมีไลซีนและทอรีนด้วย
นี่และยังมีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ด้วยครับ
เอ้ยทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
และบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เครื่องดื่มคอมมานโดมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น มินิบิ๊กซีและยังมีแมคโครด้วยครับ
โอ้โหสะดวกซื้อสุดๆเลยนะครับ
ครับผมจัดไปเลยหนึ่งขวด
เจอพอดีเลยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอจ๋อ
อ่าคุณหมอจ๋า
คุณหมอขาหนูมีเรื่องอยากจะถามอะค่ะ เออรู้หรือเปล่า
รู้ครับ
อ้าวจะบ้าเหรอหนูยังไม่ได้ถามเลย
อ่าเชิญถามเลยจ้ะ
นี่กบทำไมถึงบินได้
กบทำไมถึงบินได้อ่าเพราะกบมันใส่ผ้าอนามัยแบบมีปีก
ไม่ใช่เพราะกบมันกินยาวิเศษเข้าไป
เฮ้ยมียาวิเศษด้วยเหรอเนี่ย
งูทำไมถึงบินได้
อ๋อเพราะว่างูมันกินยาวิเศษเข้าไป
ไม่ใช่ งูมันกินกบเข้าไปเพราะยาวิเศษมีเม็ดเดียว
โอ้ย
แล้วนกอินทรีทำไมถึงบินได้
เพราะนกอินทรีมันกินงูเข้าไป
ไม่ใช่ เพราะนกอินทรีมันบินได้อยู่แล้ว เพราะมันมีปีก
เฮ้ย นี่นี่เธอรู้ไหมว่าทำไมเครื่องบินถึงบินได้
อ่ะเพราะว่าเครื่องบินมันมีปีก
ไม่จริงอะขนาดพระไม่มีปีกยังบินได้
ว่าอะไรบินได้
พระบิณฑบาต
คุณหมอคะพาหนูไปรักษาเถอะค่ะ หนูมึนๆ
ไม่ได้หรอกหมอก็ยังไม่หาย
เดี๋ยวครับสรุปจะเอาเครื่องดื่มคอมมานโดไหมครับเนี่ย
สี่ขวด
เอาไปรักษาเลยครับเนี่ย
สู้หมอหน่อย
เออ
ตายแล้ว